แล้วสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ชีวิตครูเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปแล้วรวยไปเลยแล้วแบบ ก็คือสิ่งนี้แหละที่ครูจะให้คุณรู้ในวันนี้ คุณจงให้ทุกอย่างออกไปด้วยใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ ครูเรียนรู้สิ่งนี้ค่ะแค่สิ่งเดียวอะแล้วอย่างอื่นมันเป็นแค่องค์ประกอบเราไปเรียนมาเราลองทำดูเราเอาพูดแบบนี้คิดแบบนี้ทำแบบนี้พวกนี้เป็นองค์ประกอบหมดเลยนะคะเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จที่ยั่งยืนเฉยๆแต่สิ่งที่ครูเชื่อว่าคุณจะรวยแบบถาวรและคุณรวยได้จริงแล้วคุณจะรวยจริงๆแบบ ฟันยับฟันธงไปเลยก็คือการให้ การให้จะทำให้เรารวยแบบ infinity การให้จะทำให้เราอะค่ะได้รับอะไรที่ไม่คาดฝันแต่สิ่งหนึ่งอะที่ครูอะค่ะมาเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วรวยมหารวยแล้วทำอะไรก็ได้ค่ะ เขาให้ด้วยใจ เหมือนวันนี้หลายคนนะคะที่ขายของแล้ว keyword ตรงนี้คุณยังทำไม่ได้ คุณลองเปลี่ยน keyword ตัวเอง วันนี้มันไม่มีใครหรอกค่ะที่ขายของแล้วขายฟรีไม่มีกำไรมันไม่มีหรอกค่ะที่เราออกมาแล้วเราไม่หวังอะไรไม่มีคุณเชื่อครูเหอะไม่มี ทุกคนหวังหมดหวังให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมพี่หวังให้ตัวเองรวยขึ้นหวังให้ตัวเองหมดหนี้
ใช่ นั่นคือเป้าหมายของหลายๆคน
ขายของก็หวังกำไรทุกคนเป็นหมดในเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันเป็นกันอยู่แล้วคุณจงจับก้อนนี้วางไว้
ครับ
เพราะมันเป็นอยู่แล้วไงฮะเราขายของเราก็อยากได้กำไรไม่มีใครหรอกค่ะ เป็นนางฟ้าขายของเราไม่เอากำไรไม่มีคุณเชื่อครูเหอะ
ยังไม่ได้มาขายของแล้วไม่ได้ทำอะไร
ใช่ นั่นแสดงว่าทุกอย่างมันเป็นผลต่างตอบแทนที่เราควรจะได้อยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ครูเรียนรู้ค่ะ
ครับใช่ใช่
ก็ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเราขายของเพราะเราหวังผลกำไรเราต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นเราต้องการหมดหนี้เราต้องการมีเงินมีทองมีบ้านมีรถเรารู้อยู่แล้วเราเอาก้อนนี้หนึ่งก้อนวางไว้นี่คือบอกคีย์แพงเลยนะ แล้วจงออกมาให้อย่างสุดพลัง คำว่าให้มันต้องแบ่งเหมือนที่ครูบอกค่ะว่าเอาหนึ่งก้อนนี้วางไว้แล้วคุณจะเห็นก้อนของการให้อย่างชัดเจน เวลาคุณมาไลฟ์คุณจงไลฟ์ให้โดยคุณไม่หวังผลตอบแทน ถ้าวันนี้คุณเข้าใจ key ที่ครูพูดหลายคนเข้าใจและหลายคนงงหลายคนไม่เข้าใจ คุณลองแยกออก เรามาขายของเราอยากได้กำไรอยู่แล้วค่ะไม่มีใครปฏิเสธได้เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้เราจงวางมันนะคะ ถึงคุณไม่อยากคุณก็ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหมแต่ part ที่ครูกำลังจะบอกคุณตอนนี้ทำไมคนรวยจึงได้ยิ่งรวยยิ่งรวยและยิ่งรวย เพราะเขาวางในสิ่งที่เขาอยากเป็น เขาอยากได้บ้านเขาได้แน่ๆอยู่แล้วเขาวางไว้ก่อน เขาอยากได้รถเขาได้อยู่แล้วเขาวางไว้ก่อนเขาอยากได้กำไรจากการขายของเขาได้อยู่แล้วเขาวางไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เขาอยากได้ค่ะเพราะเขาได้มันอยู่แล้วถ้าเขารู้จักการให้ที่แท้จริงเป็น
อืม
ครูถึงบอกว่าวันนี้ให้คุณเห็นคีย์ตัวสำคัญตัวเดียวเลยคือการออกมาให้ทุกมิติของการให้เมื่อถึงเวลาที่จักรวาลจับได้ว่าคุณให้จริงๆอะค่ะ คุณจะได้แบบไม่ต้องคาดหวังเลยมันจะเป็นทุกอย่างอะค่ะต่างตอบแทนให้มัน balance คุณลองนะลองออกมาให้โดยที่คุณไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณคาดหวังคุณไม่ยอมเอาความคาดหวังวางไว้ก่อนมันคนละส่วนกันกับการให้นะคะเมื่อไหร่ที่เราจะเอากับเราจะให้มารวมกันแบบนี้มันจะไม่เกิดผลเลยอีแพงของวันนี้ก็คือจงให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์